เอาเลยสิครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนัดแรกของฟุตบอล AFC Champions League Elite นะครับกับดาร์บี้แมตช์สโมสรอาเซียนเพื่อชิงความเป็นหนึ่งไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายในฟุตบอลสโมสร ถ้วยใหญ่ของเอเชียนะครับเรียกว่าจบกันแบบเจ้านะครับบุรีรัมย์พยายามอย่างเต็มที่ครับแต่เจาะแนวรับของยะโฮดารุตาซิมไม่ได้จริงๆครับเสมอกันไป0-0นะ เรียกว่าเกมนี้เนี่ยก่อนเกมการแข่งขันนะครับก็มีผลการแข่งขันมาก่อนว่าฝั่งสโมสรจากจีนนะครับที่มีการเปิดบ้านนะครับพบกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็คือเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับเป็นฝ่ายเปิดบ้านแพ้ทีมจากญี่ปุ่นไป0-2นะครับก็เลยทำให้แฟนบอลไทยหลายคนเนี่ยโอ้โหคาดหวังมากถ้าเกิดบุรีรัมย์เอาชนะยะโฮเกมนี้ได้เนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นอะไรที่บันเทิงมากๆเลยทีเดียวครับโดยในเกมนี้ครับบุรีรัมย์จัดผู้เล่นในระบบ 3-4-3 ครับผู้รักษาประตูใช้นิวแอตเทริตแนวรับ3คนครับเป็นโกฮยองซอกคิมมินฮยอกดีออนคูขณะที่ตรงกลางครับใช้โกรันคาสิตประสานงานกับเคนเนตดูเกล้านะครับแล้วก็มีลูคัสคิสปิมแล้วก็ปีเตอร์ชูนะครับในการเติมเกมรุกเกมรับนะครับโดยทิ้ง3ประสานตัวอันตรายครับบิโซลี่บัวเกียแล้วก็สุพนัทเหมือนตาซึ่งจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าจะมีนักเตะไทย 100% นะครับคนเดียวในเกมนี้ที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับฝั่งบุรีรัมย์ครับเช่นเดียวกับยะโฮดารุตาซิมครับสโมสรตัวแทนจากมาเลเซียเนี่ย ก็บอกกันแบบตรงไปตรงมาก็มีอาริฟไอมานคนเดียวเหมือนกันที่เป็นนักเตะมาเลเซียแบบ 100% นั่นเองครับต้องบอกว่าเกมนี้ครับเริ่มต้นด้วยความดุเดือดร้อนแรงครับโดยเฉพาะฝั่งของบุรีรัมย์ครับเปิดเกมรุกเข้าใส่ผู้มาเยือนจากมาเลเซียแบบไม่ยั้งนะ ความโดดเด่นเนี่ยผมยกให้กับสุพนัทเหมือนตาเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นไทยคนเดียวในสนามของฝั่งบุรีรัมย์นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าดาวเตะวัย 22 ปีเนี่ยโอ้โหแสดงทั้งในเรื่องของพลังการขับเคลื่อนเกมนะครับต่อบอลร่วมกับบิโซลี่เปิดบอลให้กับบัวเกียแบบต่อเนื่องนะครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าจังหวะความเฉียบขาดของบุรีรัมย์ในเกมนี้เนี่ย ไม่ค่อยเฉียบสักเท่าไหร่นะครับมีโอกาสเยอะมากนะครับโดยเฉพาะทางส่วนของบัวเกียนะครับโอ้โหมีโอกาสยิงหลายรอบแต่ว่าเหมือนกับว่ามันโดนไม่ค่อยเต็มเนาะมีจังหวะที่เขาสิทธิ์ก็ได้ยิงเหมือนกันแต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงนะครับก็คงหนีไม่พ้นจังหวะนะครับที่ว่ากันว่าเป็นแฮนด์บอลของฝั่งยะโฮดารุตาซิมครับ คือภาพช้าเนี่ยเสนอเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าผู้เล่นของยะโฮอย่างมูริโลเนี่ยนะครับมีการกางแขนก็จริงแล้วบอลก็ไปโดนแขนเนี่ย แต่จังหวะนี้เนี่ยทางผู้ตัดสินก็ปล่อยให้เล่นต่อนะครับโดยไม่มีการเช็ค VAR ครับเรียกได้ว่า เริ่มเพิ่มดีกรีความเดือดของเกมในครึ่งแรกนะครับให้ดูมีความเข้มข้นมากขึ้นไปอีกครับนอกจากนี้ครับบุรีรัมย์เนี่ยนะครับแม้ว่าจะครองบอลได้เหนือกว่าในครึ่งแรกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะจบสกอร์ หลายครั้งมากนะครับอย่างที่ผมบอกว่าบัวเคลียร์เกมนี้โอ้โหมันต้องได้สักลูกในครึ่งแรกแหละนะครับแต่ว่าทำอะไรทางฝั่งของยะโฮดารุตซิมไม่ได้นะครับทำให้จบ 45 นาทีแรกครับเกมสนุกมากครับสถิติเนี่ย มันก็ชี้ชัดเลยครับว่าฝั่งของบุรีรัมย์นะครับ ครองบอลเยอะกว่าอยู่ที่ 54% เนาะขณะที่ยะโฮเนี่ย 46% แล้วก็บุรีรัมย์มีโอกาสได้ยิงนะครับ4ครั้งยะโฮได้ยิง3ครั้งยะโฮนี่ยิงเข้ากรอบลูกหนึ่งนะแต่ที่น่าสังเกตคือบุรีรัมย์เนี่ยยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับในครึ่งแรกก็ชัดเจนนะครับว่าเกมนี้สู้กันสนุกตรงกลาง แต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องของการจบสกอร์นะครับผลการแข่งขันแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้าทาง JDT นะ เพราะว่าเดี๋ยวเกมนัดที่2จะไปเล่นที่บ้านของพวกเขาดังนั้นเนี่ยการเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาผลการแข่งขันกลับบ้านเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในแท็กติกที่ทางฝั่งของยะโฮดารุตซิมเตรียมมานะครับก็ไม่ได้เกินคาดสักเท่าไหร่นั่นเองครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งเวลาหลังครับถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจเลยครับเพราะว่าทางฝั่งของยะโฮดารุตซิมครับได้มีการปล่อยไพ่ตายนะครับตัวที่เพิ่งเสริมเข้ามาใหม่อย่างกาสติเอโคนะครับนักเตะที่ว่ากันว่าเป็นตัวเทพของทางฝั่งยะโฮนะแล้วก็มีประสบการณ์การเล่นกับทีมใหญ่ๆในยุโรปมาเยอะมากเลยทีเดียวครับ เรียกว่าตอนแรกนึกว่ายะโฮดารุตซิมจะเอานะครับจะเก็บชัยชนะเลยหรือเปล่าเห็นว่าบุรีรัมย์บุกไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับแต่พลิกคาดครับ เกมเริ่มต้นในครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหกลายเป็นฝั่งของบุรีรัมย์ครับเปิดเกมรุกเข้าใส่หนักกว่าครึ่งแรกขึ้นไปอีกครับโอกาสยิงเนี่ยจากที่ครึ่งแรกเนี่ยมีเพียงแค่4ครั้งครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหโอกาสยิงของบุรีรัมย์มาแบบประตูน้ำเลยครับได้รับการสร้างสรรค์เกมนะครับกดดันใส่ยาโฮดารุตาซิมอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะลูกโหม่งของสุพนัทเหมือนตานะครับในช่วง1ชั่วโมงแรกของเกมเนี่ยน่าได้สุดๆเลยทีเดียวครับแต่ต้องยอมรับครับว่าผู้รักษาประตูนะครับ ของยะโฮดารุตซิมยังไวและยังปัดไปได้นะครับการเปิดเกมรุกเข้ากดดัน ใส่ทางฝั่งยะโฮเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนการแสดงเจตจำนงนะครับว่าบุรีรัมย์ต้องการจะปิดบัญชีในเกมนี้ให้ได้ก่อนเพื่อสร้างความได้เปรียบนะแล้วก็ต้องบอกว่านะครับเกมนี้เนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่บุรีรัมย์นะครับพยายามใส่เข้ามานะครับโดยเฉพาะเกมรุกแล้วเนี่ยหูกองเชียร์ในสนามก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คอยผลักดันนะครับให้ตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยนะครับพยายามดาหน้าบุกเข้าใส่นะครับผู้มาเยือนแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียวครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยพยายามเจาะนะครับใส่แนวรับของยะโฮหลายรอบนะครับแต่ก็ทำไม่ได้โบเคียโอกาสเยอะมากครับแต่แกเองเนี่ยยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้นะครับแล้วอยู่ๆเนี่ยโอ้โหการตัดสินใจเปลี่ยนตัวที่เรียกได้ว่าคือฮามากๆก็คือการปรับเอาบิโซลี่ออกจากสนามครับบุรีรัมย์เปลี่ยนกองหน้าส่งสุภชัยใจเด็ดลงมาในนาทีที่68ครับซึ่งโอ้โหตอนแรกเนี่ย ผมพูดได้เลยนะเกมมันดูเหมือนจะไหลลื่นขึ้นนะแต่พอบุรีรัมย์เอาบิโซลี่ออกไปเนี่ยก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะว่าทางฝั่งของยะโฮก็มีจังหวะตอบโต้ขึ้นมาหลายช็อตเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า เกมเนี่ยนะครับมันสู้กันด้วยจังหวะจริงๆครับคู่ขี้สูสีด้วยกันทั้งคู่แหละนะครับต่างฝ่ายต่างไม่อยากที่จะเสียประตูนะครับแต่บุรีรัมย์เนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางแหละนะครับเพื่อจะครองความได้เปรียบในเกมนี้ให้ได้ครับ สรุปสุดท้ายครับแม้ว่าบุรีรัมย์พยายามจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ทางฝั่งของยาโฮดารุตาซิมนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะเจาะนะครับแนวรับของ JDT ได้นะครับจบ 90 นาทีเสมอกันไปแบบ0-0นะครับแต่เป็น0-0ที่ถูกพูดถึงในแง่ของคุณภาพเกมที่ชิงไหวชิงพริบกันสนุกนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะซึ่งการจบด้วยสกอร์0-0แบบนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะไปเข้าทางของทางฝั่งยะโฮดารุตาซิมนะที่ อยากจะต้องการนะครับโอกาสแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการไม่แพ้บุรีรัมย์กับเกมในบ้านของบุรีรัมย์นั่นเองนะครับพอพวกเขาทำได้เนี่ยมันก็ชัดเจนว่าสำเร็จมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องบอกว่าจากสถานการณ์แบบนี้นะครับเกมที่2ของบุรีรัมย์เข้มข้นแน่ครับกับการบุกไปเยือนยะโฮเล่นในบ้านครับคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของบุรีรัมย์เองเนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเพราะว่านี่เป็นเกมนัดชิงความเป็นหนึ่งในระดับสโมสรอาเซียนนะครับเพื่อจะเป็นตัวแทนจาก อาเซียนเนี่ยนะครับไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของ ACL Elite รอบน็อกเอาท์นะครับก็มาพูดถึงข้อดีข้อเสียในเกมนี้นิดนึงนะครับผมเองเนี่ยชอบนะครับที่เห็นนักเตะไทยของเราแสดงความโดดเด่นนะผมว่าเกมนี้สุพนัทเล่นได้โอเคเลยล่ะนะครับแม้ว่าจะเป็นนักเตะไทยคนเดียวในสนามก็ตามแต่ว่าก็ได้แสดงศักยภาพที่โอ้โหช่วยทีมได้เยอะมากนะครับส่วนนะครับปัญหาของบุรีรัมย์ในเกมนี้ก็คือ การที่มีโอกาสแล้วนะครับแต่ไม่เฉียบขาดพอที่จะเจาะแนวรับของยะโฮได้นะครับก็เรียกว่าการเสมอเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่มีเรื่องของกฎประตูทีมเยือนก็ตามนะครับแต่ว่าโมเมนตัมเกมเนี่ยนะครับนัดที่2นี้ต้องระวังมากนะครับเพราะว่าถ้าไปเล่นที่บ้านของยะโฮนะครับความเฉียบขาดต้องมานะครับฟุตบอลเนี่ยแข่งขันกันที่เรื่องของการยิงประตูอยู่แล้วนะครับส่วนประเด็นเรื่องของการตัดสินจังหวะแฮนด์ไม่แฮนด์เนี่ยสำหรับผมก็ผ่านแล้วผ่านเลยครับฟุตบอลในระดับนี้เนี่ยจะไปมัวเสียดายโอกาสเสียดายโมเมนตัมในเกมเนี่ยไม่ได้แล้วครับต้องมองก้าวต่อไปข้างหน้านะครับว่าทางฝั่งของทางบุรีรัมย์นะครับจะแก้สถานการณ์ได้มากน้อยขนาดไหนนะแต่แอบเสียดายจริงๆนะเกมนี้น่าจะชนะมากๆครับแต่ว่าทำไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องโทษใครครับต้องโทษทางฝั่งบุรีรัมย์เองที่ไม่สามารถเจาะแนวรับของยะโฮดารุสซิมได้นั่นเองนะครับแม้ว่าจะมีโอกาสบุกนะครับขยี้เข้าใส่ตลอดทั้งเกมในครึ่งหลังก็ตามสถิติเหนือกว่าหมดนะครับทั้งเรื่องของการครองบอลโอกาสจบสกอร์นะครับที่มาเรื่อยๆแหละนะครับแต่ว่าไม่สามารถทำได้เองนะครับก็ไปลุ้นในเกมนัดต่อไปนะครับว่าทางฝั่งของบุรีรัมย์เนี่ยกับเกมนัดที่2เนี่ยจะสามารถนะครับตบยะโฮดารุตาซิมได้หรือไม่นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ